ทุกวันนี้นะครับเราไม่ได้เก็บไฟล์ไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วนะฮะเราเก็บไว้ใน Cloud นะฮะเพราะว่า เรามีอุปกรณ์ที่ต้องเข้าไปใช้งานข้อมูลเนี่ยมากกว่าหนึ่งอุปกรณ์ อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือนะครับแท็บเล็ตนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเก็บข้อมูลไว้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สะดวก แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่อยากเสียเงินรายเดือนนะกับพวก service ต่างๆ ที่เป็นพวก Cloud Storage นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Drive OneDrive นะฮะหรือ Dropbox อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยมีทางเลือกครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสิ่งนี้นะซึ่งมันเป็น Cloud ส่วนตัวนะครับที่เอามาให้ดูเนี่ยก็ยี่ห้อ Western Digital นะครับผมเป็น เรียก My Cloud Home นะครับอันนี้ก็ขนาด4เทราไบต์นะครับข้อดีก็คือ เราไม่ต้องเสียรายเดือน และเราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลต่างๆ ที่เราเก็บไว้เนี่ย ได้จากหลายอุปกรณ์นะฮะผ่านการล็อกอินก็คือตัวมันเนี่ยจะมีเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมซึ่งเชื่อมต่อกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่บ้านนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ต่อกับเราเตอร์ตัวนี้นะครับผ่านสายแลนจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการล็อกอินผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะฮะของทางWestern Digital นะครับด้วยมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับและเราก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลที่อยู่ในนี้นะครับให้กับหลายอุปกรณ์ได้ผ่านการล็อกอินนะครับแล้วก็นอกจากที่จะเป็นตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังแชร์ให้เพื่อนหรือในครอบครัวได้นะครับด้วยการที่ สามารถอนุญาตให้เขาเข้ามาใช้พื้นที่ฮาร์ดดิสก์ในนี้ได้นะฮะโดยต่างคนต่างก็จะไม่เห็นข้อมูลของกันและกันนะครับเพราะงั้นอันนี้คือข้อดีเราก็ไม่ต้องเสียรายเดือน แต่ว่าข้อเสียก็คือสิ่งนี้จะต้องเสียบไฟตลอดเวลานะครับเพื่อให้มันเนี่ย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เสียบไว้นะฮะกับตัว UPS นะครับเนื่องจากว่า ป้องกันไฟตกไฟดับเนาะก็ใช้เครื่อง UPS นะครับจริงๆด้านหลังมันน่ะ ก็มีอะไรไม่เยอะหรอกมีสายอยู่แค่นี้นะครับผม ก็จะมีตัว power นะครับต่อกับ UPS นะครับป้องกันไฟตกไฟกระชาก แล้วก็มีช่องสายแลนแล้วก็จะมีอีกช่องเป็น USB Type A นะครับ อันนี้เอาไว้ดาวน์โหลดข้อมูล คือถ้าเรามีข้อมูลอยู่ในฮาร์ดดิสก์หรือว่าใน thumb drive แล้วก็สามารถมาเสียบแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลได้เลยนะครับผม อีกอย่างนะฮะที่ มันดีนะฮะก็คือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Cloud ที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นของ Public นะฮะที่เราจ่ายรายเดือนหรือว่าใช้ฟรีอยู่นะฮะพวก Google Drive พวกอะไรพวกนี้แล้วมันสามารถที่จะ Backup หรือว่า Auto Sync นะครับจากที่เรามีอยู่ใน Cloud ที่เราจ่ายไว้นะฮะกลับเข้ามาในเครื่องนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็น Backup ได้เช่นเดียวกัน ราคาเนี่ยตอนแรกๆมันก็ค่อนข้างสูงอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันก็ เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ของใหม่แล้วอ่ะมันก็ถูกลงนะครับอย่างอันเนี้ยตัว4กิกนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 พันนะครับ ลองไปหาดูได้นะฮะตามร้าน IT ชั้นนำทั่วๆไปในศูนย์การค้าก็เป็นทางเลือกนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องเสียรายเดือน แล้วก็สามารถ manage ข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะฮะเหมือนมันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่บ้านแต่ว่ามันต่อ network นะฮะแต่ข้อเสียก็คือคุณจะต้องเก็บไว้ดีๆ แล้วก็อาจจะถามว่าเสียค่าไฟไหมมันก็นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าต้องระวังเลยนะครับเพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนดูแลรักษาข้อมูลพวกนี้ด้วยตัวคุณเองนะครับต่างจากพวก service ต่างๆนะฮะที่เขาจะเป็นคนจัดการหลังบ้านให้นะครับก็ลองเลือกดูครับเป็นทางเลือกครับสำหรับหลายๆคนที่อยากจะหาที่เก็บข้อมูลเยอะๆนะครับในยุคนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ